สวัสดีค่ะทุกท่านในปี 2566 นี้ กรมบัญชีกลางกำหนดจัดกิจกรรมเดินวิ่งกรมบัญชีกลางมินิมาราธอนครั้งที่ 20 ในวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 นะคะ ณ กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เพื่อที่จะส่งเสริมให้บุคลากรกรมบัญชีกลาง และประชาชนทั่วไปได้ออกกำลังกาย และมีสุขภาพที่ดี รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกรมบัญชีกลางและหน่วยงานต่างๆ ซึ่งในปีนี้เรามาในคอนเซปต์ CGDHappyRUN นะคะ จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาสร้างความสุขด้วยการวิ่งออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังจะได้ลุ้นของรางวัลท้ายงานอีกด้วยนะคะจำหน่ายบัตรในราคา 500 บาทนะคะ ทั้ง 5 กิโลเมตร แล้วก็ 10 กิโลเมตรนะคะ จะได้เสื้อวิ่งพร้อมเบอร์วิ่ง แล้วก็สลากลุ้นรางวัลพิเศษค่ะ สามารถสมัครได้ที่กรมบัญชีกลางสำนักงานคลังเขต แล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สมัครทางออนไลน์นะคะ ผ่าน patrunning.com จนถึงวันที่ 17 กันยายน 2566 นี้ อย่าลืมนะคะ พบกันวันที่ 8 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ